UF ยัง โอเค วันนี้เป็นวันที่น้องๆมาวันแรก มาสัมภาษณ์
เด็กหกอันนี้หกอะไรนะแปด เด็ก 68 ค่ะเราเด็กอะไร
6 8 6 5ใช่
แก่จัง
เราจะ ให้ดูบรรยากาศละกัน อันนี้เป็นแบบว่าเมื่อเช้าเขาไปสัมภาษณ์มาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นกิจกรรมเล่นเกมละลายพฤติ ให้รู้จักกัน นิดหน่อยนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเพื่อจะทำทะเบียนรุ่นกันครับ นี่น้องแฟนคลับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องทันตาจุฬาละ
สวัสดีครับ ติดตาม UF ยังมาตั้งแต่สมัยยังเป็นตัวอ่อน เพราะฉะนั้นทุกคนติดตามนะครับ จะได้ติดทันตจุฬา
เออ
ต่อไปก็จะเป็นไอติมทำคลิปแทน
ใช่ จะส่งต่อ
ส่งต่อให้รุ่นน้องทำนะคะ
ปุ๊บปั๊บไปไหม
สวัสดีค่ะ UF ยังโหดมาก เก่งมาก ดังมาก เซเลบสุดๆ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบิ๊กครับ
อยู่คณะอะไรครับ
อยู่คณะทันตจุฬาครับ
เออ
รุ่น68ครับ
เออ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
เอ้ยไม่ใช่6 78ครับ มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบครับ
เออ โอเค กำลังทำอะไรครับ
ถ่ายรูปทะเบียนรุ่นครับ
คือนิสิตทันตะที่เข้ามาใหม่เนี่ยต้องมีทะเบียนรุ่นทุกคนใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ก็คือถ่ายกันตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่แล้วชุดนักเรียน
คุณเป็นตากล้องถ่ายทะเบียนรุ่นมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ปีที่3
โอเค เย้
FC พี่กิมเล้งครับ
ครับ
คุณลงเลยค่ะ ถึงจะไม่เคยดูก็ FC มา
ตอนนี้อยู่คณะอะไรครับ
อยู่คณะทันตะจุฬา
เย้สอบติดแล้วรู้สึกไงบ้าง ฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่แล้วอยากเข้าทันตาจุฬา
อ่านหนังสือเยอะๆอุ้ย
แรงมาก แต่เรื่องจริงปะ
อุ้ยขอโทษ
จริงๆฝากถึงน้องๆที่กำลังอยากเข้าทันตาจุฬาเลยครับ
คณะเราคนน้อยค่ะ
<laughs> อ่ะกล้องอัดอยู่
นี่โดนอีกแล้ว
อันนี้คือจูเนียร์นะครับทันตาจุฬาปี2นะครับ
9ครับปี9เรียนมา9ปีแล้ว
อยากออกกล้องแต่ว่างอน
แหมเออ
เออบอกกล้องหน่อย UF ยัง
โอเปอร์เว้ย
พูดอะไรสักอย่างกับ UF ยังหน่อย
ฮะ welcome น้อง87
เมื่อไหร่จะลงคลิป เมื่อไหร่จะลงคลิปสักที
สวัสดีครับอยู่กับน้องอาสัมชัญนะครับโรงเรียนเดียวกัน
เฮ้ยคำสาปของโรงเรียนเราถูกทำลายแล้ว
คำศัพท์คือ
คำสาปคือปีเว้นปี ปีนี้มีแล้วแล้วปีหน้าล่ะ
เขาขัดกำลังใจน้องอ่ะ
ไม่เขาแค่บอกว่าคำสาป
ถ้าพรุ่งนี้มีน้องอยากเข้ามาเต็ม
เคล็ดลับสอบติดคืออะไรครับ
คือ
อันนี้ UF ยัง UF ยัง
เอ้ายังอยู่ UF ยังอีกเหรอ
ใช่
คือนอนเยอะๆ
ขี้โม้โกหก
โอเคโอเคก็ ถ้าเทคนิคสอบติดก็รอติดตามคลิปแล้วกันถ้ามี
ถ้ามีปีหน้า
โอเคโอเคแค่นี้ครับ